ชีวิตที่ผ่านมามันมีทั้งบวกและลบเราเก็บทุกเรื่องไม่ไหวหรอกยิ่งเก็บมันก็ยิ่งหนักใจนะอย่าคิดอะไรมากถ้าเราทรงจำเรื่องไม่ดีนะเราก็เป็นทุกข์ถ้าเราจำแต่เรื่องดีๆเราก็เป็นสุขค่อยๆฝึกไป เดี๋ยวหนูจะพบกับความสุขไม่นานหรอก หนูเป็นคนจิตใจดีนะ มัน อ่อนโยนแต่มันอ่อนไหวง่ายอ่อนโยนได้แต่ต้องเข้มแข็งภายใน อะไรกระทบต้องรู้จักถ้าเราไม่เก่งเราต้องกำหนดเห็นหนอยินหนอคิดหนอ ปล่อยวางมันลง เราเก็บทุกเรื่องไม่ไหวหรอก ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งหนักใจนะ จิตคุ้นเคยอยู่กับความเศร้านานๆเขาก็เรียกเป็นซึมเศร้า เราก็เปลี่ยน ให้เป็นซึมสุข อยู่กับความเมตตาอ่อนโยน เดี๋ยวเราก็พบความสุข